ก็กลับมานะครับใน PITI Tarantula นะไม่เจอกันนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัพคลิปเลยนะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปแบบไวๆเลยคือผมจะมาให้อาหารเหล่าบรรดาลูกๆผม ซึ่งไม่รู้ว่าตัวแรกเนี่ยจะกินหรือเปล่าก็คือ GBB เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ปกติจะไม่ค่อยกินนะตัวนี้ เดี๋ยวลองดูว่าปล่อยออกไปจะกินไหม ไม่กิน อ๋อ แต่ก็มีสิทธิ์ว่าอาจจะ ผมว่าอาจจะใกล้ลอกคราบหรือเปล่า เพราะว่าไม่ค่อยกินนะครับตัวนี้นะ จะไม่ค่อยกินอาหารเลย ไม่เป็นไร เราทิ้งไว้ก่อนสักวันหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ยไปกันต่อแบบไวๆเลยแล้วกัน ตัวต่อไปอันเนี้ยผม โอ้ย ขอโทษที่โดนกล้องครับ ตัวเนี้ยผมรู้เลยว่ากินแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้เยอะแล้ว เพราะว่าค่อนข้างอ้วนแล้วนะครับ ที่ผมให้ก็จะเป็นเลดรันนะ แล้วก็ ทุกทีผมจะให้ตัวเนี้ย2ตัว แต่ว่ารอบนี้ก็ไปตัวเดียวพอ ปึ๊บ เรียบร้อยเห็นไหม โอเค อันนี้ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ไม่ลีลาวันนี้ ใครที่แบบชอบดูการให้อาหารแมงมุมก็ อันนี้น่าจะแบบว่ารวดเร็วกระชับฉับไว อันนี้ข้างในนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็น 1,000K นะครับ อาจจะ ไม่ค่อยคุ้นกันนะบางที แต่ว่าเป็นสายพันธุ์แมงมุมต้นไม้นะครับ เป็นโรคเก่านะ สีเขาจะออกม่วงๆเวลาโตนะ นี่ปล่อยลงไปเลย เดี๋ยวดูว่ากินเปล่า เห็นไหม แสงมันจะสะท้อนหรือเปล่า เดี๋ยวเขี่ยๆลงไปก่อน คือผมไม่ค่อยอยากเปิดนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันไว ถ้าเกิดแบบว่าเปิดออกไปปุ๊บ แล้ววิ่งพรวดพราดออกมานี่ ตามจับกันลำบาก อ่ะ เห็นไหม ในกล้องน่าจะเห็นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า โอเค น่าจะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้เห็นเขากินนะครับ ตัวนี้ขี้ตื่นมากเลย แป๊บๆก็แบบวิ่งหนีละ โอเค ไปกันต่อ อันนี้เป็น ป้องไผ่นะครับ บึ้งป้องไผ่เห็นไหม เห็นขาเขาไหม ตรงนั้น อันนี้เราก็จะให้ตัวเล็กๆหน่อย ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่า น้องยังตัวแบบว่าเล็กๆอยู่เลย ไซส์ไหนดีอะ ไซส์นี้ก็ได้มั้ง อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวลองปล่อย ชึบ กินไหม โห คลิปนี้ไม่ค่อยเห็นแบบกินเลยอะ ไม่ค่อยจับแบบ คือไม่ค่อยจับแบบว่า แบบไวๆนะครับ ผมจะบอกว่าก็ เรดรันนะครับ นึกถึงเรดรันก็นึกถึงทารันแก๊งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็น เจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรดรันเนอร์เนาะ นี่เรดรันจากทารันแก๊งนะครับ อันนี้ นี่นะครับ ก็เลือกได้หลายขนาดนะครับ แล้วก็ ไปเลือกกันได้ รวมถึงมีแมงมุมมีแมงป่องด้วยนะครับ ในร้านทารันแก๊งเนาะ ก็ลองไปดูกัน มาต่อกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของไทยนะครับ โอ้ย จะเป็นของไทยนะ อันนี้เป็นบึ้งน้ำเงินนะครับ ที่เห็นขา โผล่มาอยู่ตรงนั้นเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ค่อนข้างกินเก่งนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบโผล่มาพรวดพราดเหมือนตัว2นิ้วที่ผมเคยมีนะครับ เอ้ย ที่ผมมีอยู่นะ นี่เดี๋ยวปล่อยลงไปเลย ฟึบ เห็นไหม แต่เขาจะแบบไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไง ไม่ได้แบบว่าดุแบบ เขาจะกินแบบผู้ดีหน่อยครับตัวนี้ ไปกันต่อ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นบึ้งน้ำตาลนะครับ ขนาดจะค่อนข้างใหญ่หน่อย ตัวนี้จะประมาณสัก 5 นิ้วได้แล้วนะครับ ประมาณ 5 นิ้วแล้วนะ ซึ่งบึ้งน้ำตาลเนี่ย ผมส่วนมากผมจะให้เป็นหนอนนกนะครับ เพราะว่าหนอนนกผมมันเหลือเยอะพอสมควรเลย แล้วแบบมันให้ไม่ค่อยหมดอะครับ ผมก็ไม่รู้จะให้ตัวไหน ผมก็เลยเลือกที่จะแบบให้บึ้งน้ำตาลไป นี่ คือก็เป็นอีกตัวที่แบบว่ากินสุภาพแล้วก็ ผมจะให้หนอนนก2ตัว ซึ่งมันก็เหมือนแบบทดแทนเรดรันนะครับ เพราะว่า <coughs> เหมือนเขามาตอนที่เขาอยู่กับผมอะ เขาค่อนข้างผอมใช่ไหม พอผมให้หนอนนกก็เหมือนแบบเสริมพวกเรื่องไขมันอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ แล้วหนอนนกมันก็ดูจะแบบมีน้ำให้ดูดได้มากกว่าเรดรันนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากให้แบบขุนแมงมุมให้แบบอ้วนขึ้นมาไวๆอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำหนอนนกนะ ไปกันต่อครับที่ตัวต่อไป โอเค เดี๋ยวอันนี้เป็น curly hair แล้วกัน ง่ายๆดี curly hair ผมลองให้หนอนนกแล้วไม่กินนะครับ เพราะว่าอาจจะเพราะแบบมันไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ ผมก็เลยจะให้เป็น red run แทน เมื่อก่อนผมให้ red run ตัวเล็กนะ แต่เดี๋ยวนี้ผมมาให้เป็นตัวใหญ่เนี่ยเป็นไง ดู curly hair ผมนะครับ นี่เลี้ยงตัว โอ้ย จะวิ่งออกมาไหมเนี่ย เลี้ยงตั้งแต่ตัวแบบว่าเล็กๆเลยนะครับ เล็กเลยอะแบบเล็กสลิงแบบตัวเล็กนี่มันแบบ2นิ้วกว่าแล้ว ดูดิ กินไหม นี่ไงล่ะ เห็นไหม ถ้าเป็น red run นี่คือแบบมับเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็นั่งดู นอนดูอย่างเดียวไม่ค่อยกินนะ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ค่อยย้ายทีเดียว อ่ะ ส่วนอันนี้ใยแบบล้นๆเต็มๆนะครับ ก็ของไทยเราอีกตัวหนึ่ง แต่เป็นตัวเล็กก็คือบึ้งน้ำตาลเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะไวหน่อย ให้ไปไม่ค่อยเห็นแล้วครับ นี้ น่าจะไม่ทันได้เห็น ไม่รู้อยู่ไหนด้วยเนี่ย เพราะว่าใยเขาแบบหนาเกิน อันนี้ก็ใส่ไปก่อน อ่ะ ไปกันต่อ อันนี้เป็นโกลเด้นนีแสนดุของผม ดุจริงๆตัวนี้บอกเลย กล้วยนี่ผมจะไม่ป้อนครับ เพราะว่ามันไวแล้วก็ดุมาก นี่ผมหย่อนลงไปเลย เห็นไหม ดูดิ คุณดูความโหดของเขาดิ ตีลังกากินอะเอา โอ้โห ดู ผมใส่อีกตัวเลยอะ ให้2ตัวเลย เมื่อกี้เห็นปะ ตีลังกากินนะครับ คือค่อนข้างแบบว่าดุเลยนะครับ ตัวเนี้ย ขนาดผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะ แบบ สัตว์พวกนี้ไม่มีทางเชื่องนะครับ ใครจะบอกว่า โอ๊ย เลี้ยงแต่เด็กจับเล่นแต่เด็กอะไรอย่างนี้แล้ว แบบเขาโตมาเขาจะนิสัยแบบ เราจับเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางนะครับ ผมบอกเลย นี่ผมก็เลี้ยงแต่เด็กก็ดุเหมือนเดิมนะครับ ส่วนกล่องนี้อาจจะเห็นน้ำเยอะหน่อยทั้งที่แต่ผมก็มีรูระบายเยอะแล้วนะ อ่ะ อันนี้จะเป็นซาซิไมนะครับ เห็นปะ นี่ เอ้ย วันนี้แปลกเว้ย มายืนอยู่ ทุกทีจะมุดกลับเข้ารูไปแล้วนะครับ จะไม่ค่อยมาโชว์ตัวแบบนี้นะ อุ้ยชุบ อุ้ยชุบ โอ้โห เป็นไง ไวมาก ซาซิไม ก็ Brazilian Blue นะครับ สวยมากตัวนี้ดูดิ สีเริ่มออกแล้วด้วย เห็นไหม สีเริ่มมาแล้ว เค ต่อกันที่กล่องนี้นะครับ ก็เป็นแมงมุมต้นไม้นะ ชื่ออะไรนะ Purpurea นะครับ เอวิ Purpurea ตัวนี้เลี้ยงตั้งแต่ ไซส์เล็กๆเหมือนกันนี่ก็2นิ้วกว่าจะ3นิ้วแล้วนะครับ แต่หลังๆมาไม่ค่อยกินผมไม่รู้ว่าทำไม ไม่ได้เข้าคาบแน่ๆ เพราะว่า กินไหมรอบนี้ โอ้ย เนี่ยไม่กินนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่จะแบบ ตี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 แล้วก็แบบไม่ยอมกิน ไม่รู้ว่าเขามันไม่น่าจะเข้าคาบ เพราะว่าเพิ่งจะลอกคราบมานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจหรืออาจจะแบบอิ่มอยู่ โอเค เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา นะครับ แล้วเดี๋ยวมีไอตัวจิ๋วๆ2ตัวตรงนี้ นี่เลย อันนี้จะเป็นGolden Blue Lake นะครับ อันนี้ก็จะให้แบบง่ายๆครับ เอาเป็นตัวเล็กๆไป Red Run อย่างที่บอกครับ ก็ไปเลือกดูกันได้นะครับ กับทารันแก๊งเขาก็มีหลายขนาดนะสำหรับไอ้ Red Run นะครับ ให้เลือกกัน นี่เราก็ใส่ไปเลย ฟึบ แล้วก็ปิดไว้ ไวนะครับ Golden Blue Lake มันเป็นบาบูนะครับ มันจะค่อนข้างแบบว่าไวเลยแบบ ผมไม่ค่อยอยากเปิดอะ วันนี้ผมไล่จับ โอ้โห บาฟูลี่มี ผมส่งลูกค้า จับนานมากกว่าจะได้ อ่ะ ส่วนตัวนี้ ไม่รู้จะมีโอกาสได้เห็นเขาขึ้นมากินหรือเปล่านะ เนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เห็นไหม นี่เขาอยู่ตรงนี้นะ นี่เราใส่เรดรันไปด้านบนเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะแบบ มากินไหมนะ เดินลงไปละ เฮ้ย เหมือนจะกินว่ะ เหมือนจะกินนะ กินแล้วใช่ไหม น่าจะกินแล้วเนี่ย เนี่ยเรียบร้อย โอ้ยมองไม่เห็นเลยอะ แบบมันหามุมยากนะครับ นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการให้อาหารนอกนั้นมันจะเป็นแบบอยู่ในตู้ที่แบบตู้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะลำบากในการให้นิดนึงนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ให้กันแบบขำๆสนุกๆนะครับ แบบไวๆ บ๊ายบาย